อ่ะพี่เอครับพูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยครับมันเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ต้องบอกวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกคนนะครับวันนี้มาร่วมงานในการเรียกว่าเป็นMoreThanIdol นะครับ
ครับ
First Audition นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า ทาง ZENSE MORE แล้วก็ทาง NEZT MEDIA เนี่ยเราต้องการเรียกว่าอยากจะได้เพื่อนๆมาประสบความสำเร็จเหมือนกับเนี่ยน้องๆทาง Grace และ OA นะครับเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็เลยเป็นการเปิดประเดิมนะครับในการเรียกว่ามา Audition กันครับ
พูดถึงในการคัดเลือกหน่อยครับสำหรับวันนี้เรามีเกณฑ์อะไรยังไงในการคัดเลือกบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็อยากจะดูในแง่ของ ความสามารถในการแสดงนะครับแล้วก็ดูถึงเรียกว่า potential ในการที่จะพัฒนาต่อไปนะครับเหมือนกับน้องๆคู่นี้ครับตอนนี้ที่ช่วงนี้ที่เขากำลังทำงานกันอยู่ก็คือไปเรียกว่าเรียนการแสดงเพิ่มเติมนะครับไปฝึกความสามารถด้านอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเช่นกันเพราะว่าวันนี้ผมว่าการจะเป็นไอดอลได้มันคือต้องมีความสามารถที่หลากหลายนะครับวันนี้เราก็เลยเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับที่มีความสามารถก็มาแสดงความสามารถกันไม่ว่าจะมีความสามารถด้านไหนเรายินดีเพราะวันนี้ต้องบอกว่าทางเซนส์เราก็จะมีโปรเจกต์มากมายเลยนะครับที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชว์ต่างๆนะครับก็จะมีเข้ามาหลากหลายมากขึ้นครับ
อย่างที่พี่เอบอกว่าโปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จจากตัวน้องเกรซแล้วก็โอเอ๋อย่างเงี้ย
ครับ
สำหรับในการหามุมมองน้องๆอย่างเงี้ยครับตัวพี่เอเฟ้นหายังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าสเปคที่เราต้องการอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องๆที่เรียกว่ามี character ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มองแค่ตลาดในเมืองไทยอย่างเดียวนะต้องบอกว่าเรามองว่าต่างประเทศก็ต้องการไอดอลจากไทยค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งถ้าเราไปต่างประเทศก็ต้องบอกว่าความสามารถก็ต้องมีความที่มันมากขึ้นร้องก็ได้เต้นก็ได้นะครับแล้วก็ entertain เรียกว่าแฟนๆก็ได้
ครับอย่างตัวพี่เอเองคือตั้งเป้าหมายเลยคือต้องเป็นยูริหมดเลยใช่ไหมครับสำหรับซีรีส์ที่เฟ้นหาตัวน้องๆด้วย
ในวันนี้ใช่ครับนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าเน้นทางด้านยูริเป็นหลักนะครับแล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามีน้องๆนักแสดงชายนะครับที่สนใจเรื่องซีรีส์วายก็มีติดต่อเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าเราก็กำลังดูอยู่นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าปีนี้ก็จะมีหลายๆโปรเจกต์ที่ออกมาครับผม
ครับ อืม ครับตัวน้องเกรซเองเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มา cast แล้วก็ร่วมเล่นกับน้องๆที่เขามาเฟ้นหาแล้วก็มาหาความฝันด้วยครับ
เข้าใจความรู้สึกเพื่อนๆมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเคยยืนอยู่จุดนั้นมาเมื่อปีที่แล้ว
เออ อืม
ก่อนที่จะได้รับเลือกมาเล่น Mate The Series ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆ เพราะว่าถ้าได้โอกาสแล้วมัน change my life จริงๆค่ะ
ครับตัวเอกล่ะครับได้มีการปลดล็อกให้กับน้องๆยังไงบ้างเพราะว่าเชื่อน้องๆว่าทุกคนต้องตื่นเต้นในการที่มา cast แต่ละตัวละครเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะหนูเข้าใจค่ะหนูก็พยายามพูดคุยกับเขาว่าแบบเออไม่ต้องตื่นเต้นนะอย่างวันเนี้ยค่ะหนูก็เป็นตากุ้งยิงค่ะก็เลยใส่แว่นผ่าตัดมาค่ะผ่าตา
อ่า อืม
ไม่ได้เป็นเซเลบ
มา ไม่ใช่เป็นเซเลบนะคะหนู
ไม่ได้หลบตาใครนะฮะ
ไม่ค่ะ
โอเค
หนูผ่าตัดมาค่ะ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะอยากจะบอกว่าไม่ต้องกดดันค่ะเคยอยู่จุดนั้นเข้าใจค่ะ
ครับ <chuckles> พวกหนูทั้งคู่อยากมองหาคนที่จะมาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ารับไม้ต่อแล้วก็อาจจะได้ร่วมเล่นกับพวกหนูยังไงบ้างครับแบบว่าบุคลิกหรือเกณฑ์การอะไรอย่างเงี้ยตัดสินของพวกหนูในฐานะที่คิดว่าแบบต้องเหมาะกับซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองมั้งคะ
อืม
ใช
ใช่ไหมคะการ character การเป็นตัวของตัวเองทัศนคติของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
่
ครับ น้องเกดนะครับ
วันนี้แบบทุกคนจะได้โชว์เต็มที่ว่าเราเป็นคนยังไงนะเราทำอะไรได้บ้าง
อืม
ถ้าวันนี้โชว์ได้เต็มที่เลยเนี่ยก็ทำให้พี่เอหรือว่าทีมนะคะได้เห็นแบบศักยภาพจริงๆ
ครับแล้วตัวพี่เออะครับวางเป้าหมายของซีรีส์ประมาณกี่เรื่องหรือจะรับน้องๆยังไงบ้างประมาณสักกี่คนหรืออะไรยังไงครับในการเฟ้นหาในครั้งนี้
ครับ จริงๆปีนี้เราตั้งว่าซีรีส์จะมี2เรื่องนะครับแล้วก็เราจะมีเรียกว่าเป็นไมโครดราม่านะครับอีกล็อตหนึ่งเลยต้องใช้คำว่าอีกประมาณสักหลายๆตอนเลยทีเดียวเพราะว่าเทรนด์ของไมโครดราม่ามันกำลังมานะครับไมโครซีรีส์ก็ตามเราก็มีโอกาสเรียกว่าหลากหลายเลยก็เปิดโอกาสสำหรับน้องๆในวันนี้เลยครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนอยากให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับมา
ครับ
casting กันเยอะๆแล้วก็ติดต่อมาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสของน้องๆทุกคนที่ไปฝึกฝนความสามารถของตัวเองนะครับผมเชื่อว่ามีหลากหลายที่หลากหลาย เรื่องราวนะฮะที่จะให้น้องๆเข้ามาแสดงความสามารถกันแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้สมัครกันเข้ามาเยอะๆครับ
แสดงว่าวันนี้คือแค่บางส่วนใช่ไหมครับยังสามารถสมัครได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
บางส่วนครับ ใช่ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าโปรเจกต์ MoreThanIdol นี่ก็เราเปิดค่อนข้างที่เรียกว่าจะ ยาวๆเลยนะครับใครสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้
ติดต่อหรือน้องๆที่สนใจสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็มี ในทั้งIG ทั้ง Facebook นะครับของพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ MoreThanIdol นะครับก็สมัครกันเข้ามาได้
ในฐานะรุ่นพี่ครับน้องเกสกับน้องโอเอ๋ครับชวนเชิญน้องๆกับสาวๆที่สนใจหน่อยครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาเข้าร่วมโปรเจกต์กับพวกเรานะคะ MoreThanIdol นะคะโปรเจกต์นี้ทุกคนจะได้ทำอะไรที่หลากหลายมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะมีความสามารถร้องเล่นเต้นหรือแสดงนะคะทุกคนจะได้แสดงศักยภาพในโปรเจกต์นี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะใครที่มีความฝันนะคะที่อยากจะเป็นนักแสดงนักร้องนะคะก็เชิญชวนค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ครับพี่เอมีอะไรเสริมกับน้องๆไหมครับเผื่อน้องๆหลายๆคนยังไม่กล้าที่จะเดินตามความฝันยังไม่แบบ อาจจะแบบมาถูกทางสำหรับที่นี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องบอกว่าที่นี่นะครับเราเรียกว่าให้ความเป็นกันเองนะครับแล้วก็สนับสนุนน้องๆทุกคนให้ประสบความสำเร็จนะครับเหมือนน้องๆเนี่ยทั้ง Grace ทั้ง OA เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับแสดงความสามารถของคุณให้เต็มที่พวกเรารอให้โอกาสคุณอยู่ครับ
โอเคครับมีใครเพิ่มเติมไหมครับ โอเคครับได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวอินเสิร์ต
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ